องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลสมาร บ่มีมน มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคะกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิธจักร สุจร ติ วิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจ หยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอ ประนดน้อม ศิระกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณยภาพนั้น นิรันดร เสียงธรรมแผ่ไปกล่อมใจ สุขล้ำ เสียงจากสืบสานพุทธธรรม สร้างสรรค์สิ่งดีมีค่า มอบสารดีให้ธรรมคำจุนชีวา ประกาศธรรมพระสัมมา ลือไปทั่วลาให้พองอำไพ ด้วยใจมุ่งมั่นหวังโลกร่มเย็น อยากให้ทุกโศกดับเข็น เติมเต็มสิ่งที่ขาดไป พระครูสมุ ประเสริฐเลิศล้ำอำไพ นำธรรมะมาให้ผ่านคลื่นใจ ลอยลมส่งมา สถานีแห่งปัญญา ล้ำค่าสร้างสรรค์สิ่งดี งดงามว่าที ป่วยใจใช้ธรรมรักษา มีศีลสุขล้ำ มีธรรมสุขใจทั่วหน้า ทำพระสัมมา นำพา ให้ใจงดงาม เผยแผ่หลักธรรมให้ล้ำอำไพ เข้าสู่หัวใจ เพื่อให้ชีวิตเลิศล้ำให้น้อมนำพา ทำตนให้มีคุณธรรม ชีวิตนี้งาม ด้วยธรรมของพระสัม มา สถานีแห่งปัญญา ล้ำค่าสร้างสรรค์สิ่งดี งดงามว่าที อวยใจใช้ธรรมรักษา มีศีลสุขล้ำมีธรรมสุขใจทั่วหน้า ทำพระสัมมา นำพา ให้ใจงดงาม เผยแผ่หลักธรรมให้ล้ำอำไพ เข้าสู่หัวใจ เพื่อให้ชีวิตเลิศล้ำให้น้อมนำพา ทำตนให้มีคุณธรรม ชีวิตนี้งาม ด้วยธรรมของพระสัม มา
หนึ่งสมองสองมือต้องไขว่คว้า มีปัญหาขึ้นมาต้องแก้ไข เหนื่อยและท้อขอพักหน่อยไม่เป็นไร ให้มีแรงลุกขึ้นใหม่ได้อีกครา คนเราก็เป็นแบบนี้ด้วยกันทั้งนั้น มีสุขสันต์โศกเท่าเท่ากันหนา ความสำเร็จแต่ละครั้งกว่าจะได้มา ต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตาเกือบทุกคน ขอเป็นแรงใจให้โยมสู้ ให้โยมรู้ว่าโยมยังมีหวัง ขอส่งแรงใจให้โยมมีพลัง ไปยังฝั่งฝันที่โยมวาดหวังและตั้งใจ ร้องไห้เถอะนะหัวแต่หัวใจอยากร้องไห้ อย่าเก็บไว้ให้มันอัดอั้น ความโศกเศร้าจะได้หายสลายพลัน หากสิ่งนั้นทำให้เราสบายใจ มีปัญหาขึ้นมาอย่าท้อแท้ อย่าอ่อนแออย่าท้อแท้อย่าหวั่นไหว จนรู้จักฝึกหัดบังคับใจ เป็นเหตุให้ชีวิตนี้มีสุขเอ่ย มาเถิดหนาอย่าแฉะเชือนเลยน้องรัก อย่าตระหนักอย่ากังวลอย่าหวั่นไหว เพราะที่นี่เป็นแสงแห่งแรงใจ มารับไปเถิดหนาอย่ารีรอ แสงระวีงามระยับจับขอบฟ้า สร้างศรัทธาใส่ตนไม่ย่นย่อ ทางข้างหน้ามีสีสันอันละออ จะขอเดินร่วมทางไม่ห่างไกล ยิ้มเถอะนะหัวใจอย่าได้บึ้ง ยิ้มให้ซึ้งตึงใจใบหน้าหวาน ยิ้มเถอะนะยิ้มสู้หมู่ภัยพาน ยิ้มชื่นบานซึ้งติด ชวนติดใจ ที่นี่มีดอกไม้สวยสดใสในพื้นหญ้า ที่นี่มีแววตาไร้มายาพาสับสน ที่นี่มีความรักอบอุ่นนักยามมืดมน ที่นี่ไม่อับจนเพราะมากล้นคนเข้าใจ ที่นี่มีแสงธรรมส่องนำทางชีวิตได้ ที่นี่ไม่ไร้น้ำใจหล่อเลี้ยงไว้ให้ทุกคน หลายคนที่ผิดหวัง หลายคนยังมีปัญหา หลายคนยังมีคราบน้ำตา หลายคนอยากฆ่าตัวตาย ที่นี่มีความหวัง ที่นี่มีพลังอันยิ่งใหญ่ ที่นี่มีน้ำใจ หล่อเลี้ยงไว้ ให้ทุกคน นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงบังเกิดมีแด่พระรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธผู้สูงล้ำ คุณพระธรรมผู้สูงส่ง คุณพระสงฆ์ผู้ประเสริฐรวมก่อเกิดเป็นพระรัตนตรัย ให้เราท่านทั้งหลายได้กราบไหว้จนถึงทุกวันนี้ กราบถวายความเคารพคณะสงฆ์พระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในศีลในธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมด้วยกันทุกท่านทุกคน ต้อนรับเราท่านทั้งหลายเข้าสู่รายการธรรมะก่อนนอน กระผมหรืออาตมาภาพพระครูสมุประเสริฐ เศรษฐปุตโต จากวัดสุทธิวงศา บ้านหัวงัว ตำบลหัวงัว อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ เดินทางมาพบปะพูดคุย ให้สาระธรรมะแง่คิดเตือนใจ กับบรรดาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลายเป็นประจำทุกค่ำคืน ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาโดยประมาณ กระผมหรืออาตมาภาพก็จะได้นำเอาธรรมะมาต้อน นำเอาคำสอนมากล่าว เพื่อที่จะชี้ทางสว่างใจ ชี้ความเป็นไปของชีวิต ให้กับบรรดาเราท่านทั้งหลายได้ฟัง นำไปคิด นำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เป็นการมาชี้ทางออก บอกทางถูก ปลูกฝังความถูกต้อง ปกป้องพระพุทธศาสนา นำพาสังคมให้เกิดความสงบสันติสุขร่มเย็น โดยถือสโลแกนว่า แม้ไม่ได้เป็นศูนย์แสงอันแรงกล้า ส่องนภาให้สกราวผาวสดใส ขอเป็นเพียงแค่แสงแห่งแรงใจ ส่องทำให้มวลชนบนแผ่นดิน ขอยืนหยัดกัดฟันขยันกล้า เผชิญหน้ากับเพศภัยในทุกถิ่น ประกาศธรรมองค์สัมมาเป็นอาจิน แม้ชีพสิ้นยอมพีร่างเพื่อสังคม ตามรอยยุคลบาท มุ่งประกาศพระศาสนา เผยแผ่ธรรมองค์สัมมา เพื่อประชาบนแผ่นดิน ประกาศธรรมแม้ว่าจะไก่ใกล้ ไม่ท้อใจแม้บางครั้งจะเหนื่อยล้า ขอเดินตามรอยยุคลบาทพระศาสดา เพื่อมุ่งหน้าเผยแผ่ธรรมนำสิ่งดี ในค่ำคืนนี้ก็ขอถวายการต้อนรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูป แล้วก็ญาติโยมญาติธรรมทุกท่านทุกคนที่ให้เกียรติเข้ามา สดับรับชมรับฟังธรรมในค่ำคืนนี้ พร้อมทั้งได้ร่วมกันกดไลค์กดแชร์ ร่วมกันเผยแผ่ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปด้วยกัน ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนด้วย ในค่ำคืนนี้เดินทางมาพบปะพูดคุยให้สาระธรรมะแง่คิดเตือนใจกับบรรดาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย ซึ่งตรงกับค่ำคืนของวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสาม วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่กับผมหรือว่าอาตมาภาพมีโอกาสได้มานั่งไลฟ์สด เพื่อที่จะกระจายเสียงกระจายธรรมไปสู่ชุมชนสู่สังคม เป็นการให้สาระธรรมะเป็นทาน เป็นธรรมะลอยลมลอยไปตามลมลอยไปตาม อากาศ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของสถานีวิทยุชุมชนทั้งสามคลื่น ไม่ว่าจะเป็นสถานีวิทยุชุมชนจากอำเภอวังน้ำเขียว โดยโยมแป้งซึ่งเป็นเจ้าของสถานี ก็ได้นำธรรมะของพระอาจารย์ไปออกอากาศอยู่ณขณะนี้ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับอีกสองสถานีวิทยุชุมชนที่อยู่ทางภาคใต้ ของคุณโยมสุพิชยา ก็ได้นำธรรมะของพระอาจารย์ได้ไป รีรันออกอากาศในโอกาสต่างๆ เป็นประจำทุกวัน ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับจิตอันเป็นกุศล ของทุกท่านทุกคนด้วย ญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย วันนี้เรามาเอาบุญสองต่อกันนะ ท่านทั้งหลาย บุญประการแรกก็คือบุญเกิดจากการที่เราท่านทั้งหลายได้เข้ามาฟังธรรมนี่แหละ อาตมาภาพพูดอยู่เป็นประจำว่าการได้ยินการได้ฟังพระสัทธรรมนี่ มันเป็นมงคลแก่ชีวิตนะฮะเพียงแค่โยมได้เสียสละเวลามาฟังธรรมนี่ก็เป็นบุญนะฮะ ประการที่หนึ่งนะฮะทีนี้บุญประการที่สองบุญเกิดจากการที่โยมได้แชร์ธรรมะของพระอาจารย์นี่แหละ ไปยังกลุ่มต่างๆไปยัง เฟซบุ๊ก ต่างๆไปยังไลน์ต่างๆไปยังช่องทางต่างๆรักใคร หวังดีปรารถนาดีต่อใครก็แชร์ธรรมะไปให้เขาได้ยินได้ฟังนะโยมนะอันนี้ก็เป็นบุญอีกประการหนึ่ง บุญนี่มันเข้าได้หลายช่องทางด้วยกัน บุญฟังเข้าทางหูบุญดูเข้าทางตา บุญภาวนาเข้าทางลมหายใจ บุญกราบบุญไหว้บุญถวายเข้าทางฝ่ามือนะฮะฉะนั้นก็ ฝ่ามือของท่านหรือว่ามือของท่านนิ้วของท่านจิ้มแล้วก็แชร์ไปยังกลุ่มต่างๆนะฮะหกร้อยสี่สิบห้าท่านที่เข้ามาชมตอนนี้โยมขอคนละสามสิบแชร์วันนี้นะโยมนะเป็นการบูชาธรรมอาตมาภาพนะฮะ เป็นยังไงโยมระบบ ชัดเจนไหมโยมก็แจ้งการ <coughs> แจ้งการรับชมรับฟังให้พระอาจารย์ได้รู้ด้วยเด้อโยมเด้อ วันนี้เปลี่ยนฉากหลังใหม่นะฮะอาจจะสว่างขึ้นหรือเปล่าโยมหน้าอาตมาภาพสว่างไหมอืมอ่ะ ก็คุณโยม แม่บุญจวนนะฮะซึ่งเป็นญาติธรรมของเรานะฮะ ซึ่งก็เป็นโยมแม่ให้การอุปถากอาตมาภาพแล้วก็คุณโยมสมบูรณ์เอี่ยมบุญเนี่ยก็ได้มองเห็นว่าฉากหลังพระอาจารย์มืดไปก็เลยว่าสั่งใหม่เลยพระอาจารย์เดี๋ยวโยมเป็นเจ้าภาพเองว่าอย่างนั้นอ่ะโมทนาเด้อเจ้าค่ะสาธุสาธุ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองพระรัตนตรัยปกป้องนะโยมนะอืมโยมสุชาดาก็บอกว่าแชร์แล้วเจ้าค่ะสาธุโมทนาเด้อเจ้าค่ะแชร์ให้ด้วยนะโยมนะ อ่า คนละสามสิบแชร์โยมนะฮะ วันนี้ เฟซบุ๊ก พระอาจารย์แชร์ออกไปไม่รู้เป็นยังไงนะฮะ ไม่รู้เป็นยังไง นะฮะ ผู้ชมผู้ฟังเข้ามาฟังน้อยนะฮะก็ไม่เป็นไรโยม โยมท่านไหนที่เข้ามาฟังธรรมในค่ำคืนนี้แล้วอยากจะให้การสนับสนุนการเผยแผ่ธรรม ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตโยมก็โอนเข้าได้นะโยมนะที่หมายเลขบัญชีที่พระอาจารย์ได้ ขึ้นไว้ในหน้าจอนี้ก็คือธนาคารกสิกรไทยมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยไม่มีไม่เป็นไรโยมเพียงแค่โยมเข้ามากดไลค์กดแชร์เพียงแค่นี้ก็ดีใจแล้วท่านทั้งหลายนะฮะสาธุสาธุเด้อ ส่วนโยมท่านไหนที่โอนเข้ามาก็โอนมาได้เรื่อยๆนะโยมนะ ตามกำลังทรัพย์ เต็มกำลังศรัทธาของเราตามคำที่พระอาจารย์สอนโยมอยู่เป็นประจำนั่นแหละทุกครั้งที่ทำหน้าที่ ทุกครั้งที่ทำความดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ ให้ทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความเต็มใจทำด้วยจิตเลื่อมใส ทำด้วยใจศรัทธาแล้วสิ่งที่มีค่าสิ่งที่ประเสริฐมันก็จะบังเกิดมีแก่เราทุกท่านทุกคน ส่วนโยมท่านไหนที่อยากจะเข้าไปเป็นสมาชิกในรายกลุ่มนะเจ้าค่ะนะตอนนี้ก็ยังมีพื้นที่ว่างอยู่ในการที่จะให้โยมได้เข้าไปเพิ่มเป็นสมาชิกในรายกลุ่มนะฮะเพื่อที่จะเรียนธรรมะเพื่อที่จะ อ่านสิ่งดีๆหรือว่ากัลยาณมิตรของเราที่อยู่ในรายกลุ่มก็จะเอาสิ่งที่ดีๆมาแชร์ให้อ่านกันนะหรือว่ามีงานบุญงานกุศลมีอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีเราก็จะมาจอยมาแชร์กัน โยมท่านไหนอยากจะเข้าไปเป็นสมาชิกในรายกลุ่มตอนนี้ยังมีพื้นที่ว่างอยู่นะโยมนะ โยมช่วยแอดพระอาจารย์เข้ามาแล้วทักเข้ามาหลังจากออกจากรายการพระอาจารย์จะดึงโยมเข้าในรายกลุ่มเด้อเจ้าค่ะนะฮะ ไอ ดี ไลน์ของพระอาจารย์พระอาจารย์ได้ขึ้นไว้ในหน้าจอนี้แล้วนะโยมนะมองเห็นหรือเปล่าท่านทั้งหลาย ด้านหน้านี้ก็คือ S I R T หกห้าแปดแปด นะโยมนะ S I R T หกห้าแปดแปด โยมก็แอดเข้าไปแล้วก็ทักพระอาจารย์มาเดี๋ยวออกจากรายการพระอาจารย์ดึงโยมเข้าในไลน์กลุ่มได้โยมนะนะฮะส่วนโยมท่านไหนที่แอดผ่าน ไอ ดี ไลน์ไม่เป็นโยมก็เบอร์โทรศัพท์ของพระอาจารย์นะโยมนะไปบันทึกไว้ในเครื่องของท่าน นะฮะในรายชื่อของท่านถ้าท่านมีอินเทอร์เน็ตถ้าท่านมีไลน์มันก็จะเด้งขึ้นเป็นเพื่อนทางไลน์โดยอัตโนมัตินั่นเอง เบอร์โทรศัพท์อะไรเจ้าคะโยมจดไว้เลยนะโยมนะจดไว้ เพราะในช่วงที่สองของรายการพระอาจารย์ก็จะเปิดโอกาสให้โยมได้โทรศัพท์สื่อสารเข้ามาแจ้งการรับฟังอยู่นะฮะ เอ๊ะระบบมันมีปัญหาหรือเปล่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันสะดุดสะดุดไหมโยม โยมดูช่วยบอกพระอาจารย์ด้วยนะ ที่เบอร์อะไรโยม ที่เบอร์โทรศัพท์เด้อศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก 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 ห้า แปด แปด นะฮะศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก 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 ห้า แปด แปดโยมก็เอาไปบันทึกไว้หรือว่าในช่วงที่สองของรายการ โยมอยากจะโทรศัพท์สื่อสารเข้ามานะฮะร่วมในรายการโยมก็สามารถโทรเข้ามาได้ในช่วงที่สองของรายการนะเจ้าค่ะ เออสาธุสาธุรู้สึกว่าอินเทอร์เน็ตจะมีปัญหานะของพระอาจารย์ อินเทอร์เน็ตน่าจะมีปัญหา ไม่รู้ว่าทาง YouTube นี่ฟังชัดเจนหรือเปล่าก็แจ้งการรับฟังให้พระอาจารย์ได้รู้เลยเด้อโยมเด้อโดยการพิมพ์ความคิดเห็นเข้ามา โยมบอกว่าไปนานแล้วค่ะพระอาจารย์เจ้าคะพระอาจารย์วันนี้ไม่มีเวลาเลยนะโยมนะเพราะไปมอบธรรมปันสุขให้กับน้องๆนักเรียน ที่โรงเรียนบ้านนานวลนะฮะ บ้านนานวลนักเรียนร้อยสองร้อยเจ็ดสิบกว่าคนด้วยกันนะฮะกว่าจะกลับมาถึงก็ บ่ายห้า อ่า ห้าโมงเย็นแล้วโยมนะ ก็ มาทำนั่นทำนี่ก็เลยยังไม่มีโอกาสในการไปอ่านคอมเมนต์ของ อ่า คุณโยมเท่าไหร่ นะฮะ แล้ววันนี้หลังจากออกจากรายการพระอาจารย์ก็ต้องขอตัวนะโยมนะ จะอ่านหนังสือพรุ่งนี้มีสอบสองวิชาด้วยกัน นั่นก็คือวิชา อ่า พระพุทธศาสนาภาษาอังกฤษ แล้วก็วิชาพระพุทธศาสนา เถรวาทนะฮะ โอ้โยมบอกว่าสะดุดเนาะ อืม โยมบางท่านบางคนก็บอกว่าชัดเจนดี โยมบางท่านบางคนก็บอกว่าสะดุด นะฮะ เออ เอารับเสียงรับสายฟัง โคราชเสียงหายอีกแล้วค่ะพระอาจารย์ โอ้ยเนาะ <laughs> ทำไมเป็นแบบนี้ทุกครั้งเวลา <laughs> ปรับระบบนะฮะ ก็ระบบเก่านี่แหละโยมเพียงแค่เปลี่ยนฉากหลังเฉยๆนะฮะ เปลี่ยนผ้าม่านเฉยๆ ชัดเจนหรือยังเจ้าคะ คงจะชัดเจนแล้วนะโยมนะ <laughs> อ่า คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเข้ามาหน่อยนะฮะ จะพระอาจารย์ไม่แปลกใจหรอกทำไมถึงโยมเข้ามาชมเข้ามาฟังน้อยวันนี้ อ่า น่าจะเป็นที่คลื่นของพระอาจารย์นะฮะ อินเทอร์เน็ตของพระอาจารย์น่าจะมีปัญหา ช่วงนี้ก็พายุเข้านะโยมนะ รักษาสุขภาพด้วยเด้อเจ้าค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะฮะ พระอาจารย์ก็ไม่สบายนะโยมนะ ไม่สบายเป็นไข้หวัดมาหลาย หลายวันแล้วนะฮะ ก็พยายามในการที่จะรักษาสุขภาพ เพื่อที่จะได้มาพูดธรรมะให้ญาติโยมสาธุชนได้ฟังกันนะฮะ เสียงก็อาจจะแหบจะแห้งไปหน่อยนะโยมนะ สาธุ สะดุดมากเจ้าค่ะ เอ๊ะ เอายังไง อ่ะ สิ้นสุดการไลฟ์สดก่อนก็แล้วกันเนาะโยมเนาะ เดี๋ยวเชื่อต่อใหม่ ไลฟ์สดใหม่ <laughs> อ่ะ สาธุ สาธุ เดี๋ยวค่อยเจอกันโยมนะฮะ ค่อยเจอกันนะท่านทั้งหลาย